สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งรูปมาให้ทำให้ดูนะคะ เป็นแนวงานคอจีน เข้ารูป แยกชิ้นนะคะ ด้านหน้าจะเป็นกระดุมห่วง ถี่ๆนะคะ เชิงลูกไม้ เป็นแขนเรียบธรรมดาค่ะ แขนยาว แขนกระบอกธรรมดา ด้านหลัง จะมีต่อเอวนะคะ แยกชิ้น เป็นย้วยนะคะ ด้านข้างจะสั้น ด้านหลังจะยาวนะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L ค่ะ อก 38 นิ้ว อกจริงที่วัดพอดีนะคะ ใช้นิ้วจับสายวัดได้ 34 นิ้ว บวก 4 นิ้วนะคะ เท่ากับ 38 จะเป็นไซส์ L นะคะ ใส่ไซส์นี้ สร้างแม่แบบมาเลยค่ะ เป็นงานปิดเกล็ดเต็มนะคะ เพราะว่าเป็นงานแยกชิ้น ใช้เกล็ดไหลเต็ม ไซส์ L อยู่ที่ EP 254 ช่างลงไว้ 8 ไซส์นะคะ เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบออกมาได้เลยค่ะ ตั้งแต่ไซส์ S นะคะ จนถึง 5XL ความยาวเสื้อ เส้นสะโพก เส้นสะโพกบนนะคะ สะโพกล่าง แบ่งครึ่งเลยค่ะ 5 เซน ด้านข้างขึ้น 1 เซน เป็นคอจีนนะคะ จากปุ่มคอลงมา 3 เซน จากข้างคอเข้าเซนครึ่ง ตีเฉียงมาค่ะ ขนานมากับ เนี่ยเส้นที่คัดไหล โค้งเลยค่ะ สร้างคอจีนในตัวนะคะ หม่นนิดนึง เป็นงานแยกชิ้นนะคะ ปิดเกล็ดคอค่ะ ช่วงนี้เขาว่างนะคะ จากปุ่มคอเนี่ยขยับมานิดนึง ปิดมาที่ 1 เซนค่ะ เป็นกระดุมห่วงนะคะ ห่วงถี่ๆประมาณ2เซน ถ้า2เซนกระดุมปั๊มเม็ดเล็กเนี่ยห่วงเขาจะไม่นูนขึ้นมาแบบนี้นะคะเวลาติดกระดุมเนี่ยเขาจะไม่อยู่ตรงกลาง เราจะโค้งแบบนิดนึงเวลาติดกระดุมเม็ดกระดุมจะได้อยู่ตรงกลางนะคะ ให้ห่วงเขานอนๆ ตรงนี้ก็จะใช้ประมาณ2เซน เรียงมาเลยค่ะเป็นกระดุมถี่ๆ2เซนนะคะตลอดแนว ลงจากเส้นเอวมานิดนึงก็ได้ค่ะช่วงชายประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากชายขึ้นมาประมาณ12เซนครึ่งเนี่ยเลยจากเอวมานิดนึง เป็นลิ้นในตัวนะคะ ขีดลิ้นออกมาเลยค่ะ3เซน ชิ้นเส้นกลางเนี่ยเส้นกลางหน้าเนี่ยก็คือชิ้นขวา ใส่ห่วง ชิ้นนี้เป็นชิ้นซ้ายนะคะเป็นลิ้นในตัว ถ้าแบบนี้เขาจะไม่หนานะคะ เขาดูตามแบบแล้วตรงชายเนี่ยเขาไม่แหวก ถ้าแหวกเนี่ยก็จะเป็นลิ้นนอกตัวได้นะคะคือตัด แค่กระดุมห่วงตรงนี้ก็จะไม่มีนะคะ อันนี้แล้วแต่ดูเอานะคะ ว่าเพื่อนๆชอบแหวก ถ้าเราจะทำแหวกก็เฉียงชายออกไปนิดนึง เวลาเขาชนกันเขาจะได้ไม่มาเกยกันนะคะแหวกออกไปนิดนึง ได้ในจุดนี้ ปิดเกล็ดคอก่อนค่ะ ปิดเกล็ดไหล่ ปิดปลายนะคะ ปิดวงแขน ปิดเกล็ดคอ แต่งคอนิดนึงค่ะ ถ้าตีเป็นมุมนะคะ จากมุมขึ้นมาประมาณ2 เซนครึ่ง ดูที่คอหลังค่ะ จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์นะคะ ชนกัน แขนก็บอกธรรมดานะคะ เป็นแขนยาว ด้านหลังลง1 เซน วัดคอหลังไว้ค่ะ ตั้งสายวัดหรือไม้บรรทัดก็ได้9 เซนครึ่ง เป็นงานแยกชิ้น ด้านหลัง จากเส้นเอวนะคะ มาที่ บาหลังเลยค่ะ จุดนี้เท่าเดิมนะคะ อันนี้เป็นไซส์ L อกจะอยู่ประมาณเนี้ยถ้าไซส์ S ไซส์ M เนี่ยขึ้นมา2 เซนได้นะคะ เพราะว่าไม่มีเนื้อ หรือด้านหลังที่เขาแบบไม่มีเนื้อ เป็นร่องๆอะค่ะ เราก็สามารถขึ้นมาได้ อันนี้ถ้ามีเนื้อเนี่ยขึ้นไปเขาจะตึงนะคะ ด้านหลังเราจะทำย้วย แบบเขาจะลงมานิดนึง เขาจะไม่ตีตรง ลงมา2 เซน ปิดเกล็ดค่ะ ลงไปนิดนึง ความยาวของเสื้อด้านข้าง ด้านหน้าดูแล้วไม่ต่อนะคะเรียบๆย้วยแต่ด้านหลัง จากเส้นเอวลงมาประมาณ14เซน ใช้เท่าหนึ่งก็ได้ค่ะ14เซน ย้วยด้านหลังนี้แล้วแต่เลยนะคะดู อันนี้ด้านข้าง14เซนเท่าหนึ่งก็28จากจุดนี้นะคะ ตัดด้านข้างออกเลยค่ะ ตัดเอวออกเลยค่ะ ต่อกลางหลังนะคะ งานแนวนี้ต่อกลางหลังจะสวยนะคะ อันนี้เป็นแยกชิ้นนะคะตัดออก ต่อกลางหลังจะตัด2ชิ้น ชิ้นข้างก็ตัด2ชิ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องแยก แขน เป็นแขนยาวนะคะ ถ้าปลายแขนเล็กเนี่ย แขนยาวทั่วๆไป56หรือ22นิ้วนะคะ ถ้าแนวงานแขนเนี่ย ถ้า9นิ้วไซส์ L สามารถโค้งมาได้เลยนะคะ ใช้ไม้เนี่ยโค้งมาได้เลย แต่ถ้าจะเล็กกว่านี้นะคะ เราจะปิดเกล็ดนิดนึง จะได้วางง่ายๆนะคะ จะได้โค้งง่ายๆ วัดเข้ามา1เซน 1เซน สำหรับปลายแขนแบบ ที่เล็กนะคะ ไม่ใหญ่ แม่แบบที่ช่างลงไว้เป็นแขนสี่เหลี่ยมนะคะ สร้างง่ายนะคะ สวมใส่สบาย เราปิดสำหรับแขนที่เป็นแขนยาวแล้วปลายแขนแบบ เล็ก จะได้ขีดง่ายๆนะคะ ได้แล้วพับเส้นกลาง ปลายแขน8นิ้วครึ่ง สวมได้นะคะ เวลาวัดแบบจะไม่ผ่าเหมือนกับเสื้อสมัยก่อน กำปั้นนะคะ ก็คือให้เขาแบบสวมลง ประมาณอย่างเงี้ย8นิ้วครึ่ง ก็ยังสวมได้อยู่นะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่า แต่ถ้าเล็กกว่านี้ ก็จะต้องผ่าขึ้นมาแล้วก็ติดตะขอนะคะ อันนี้ใช้8นิ้วครึ่ง หรือ9นิ้วก็ได้นะคะ เป็นไซส์ L ถ้าไซส์เล็กกว่านี้ก็8นิ้วครึ่ง ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็9นิ้ว 9นิ้วครึ่งดูเอานะคะ ดูตามไซส์ หรือไม่ก็วัดรอบเนี่ย รอบข้อมือพอดี บวกนะคะ แขนด้านหน้าจะต่ำกว่าด้านหลัง แขนเรียบร้อยนะคะ ชิ้นหลัง เหลือคอ ตัดตรงนี้มาก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็ตัดออกมาเลยนะคะ เป็นลิ้นในตัว ทำคอจีนในตัวนะคะ แยกชิ้นค่ะ จากอกสูง จากบ่าหน้าขึ้นมาประมาณ2เซน ตรงนี้ให้เขามีโค้งนิดๆนะคะ ไม่เอาเส้นตรงเขาจะทื่อเกินไป ได้แล้วเราก็มนค่ะ มนตรงนี้ไม่ให้เขาแหลม ถ้าเพื่อนๆมือใหม่ในจุดนี้นะคะ เข้า ใช้เข็มหมุดกัดเนี่ยเข้ายากให้เนาช่วงนี้นะคะ ช่วงโค้งเนี่ยนิดนึง อันนี้ตัด2ชิ้นนะคะ ตีเป็นฉากตรงขึ้นไปเลยค่ะ ฉากกับเส้นไหลนะคะ คอหลัง 9 เซนครึ่ง ตีมา1นิ้วค่ะเราจะทำโอบคอ1เซนนะคะเราจะทำโอบคอนิดนึง ถ้าใช้เส้นตรงนี้เลยอ่ะปกเขาจะแหงนออกเขาจะไม่โอบมาที่คอนะคะวัดเข้ามา1เซน ใช้เส้นนี้นะคะเส้นนอกไม่ใช้ ทำคอจีนอยู่ที่3เซนครึ่ง ถ้าไม่ชอบใหญ่เท่านี้นะคะ3เซนได้ แต่ถ้านิ้วหนึ่งเนี่ยเล็กเกิน3เซน3เซนครึ่งนะคะ ตรงนี้แล้วก็มน เฉียงมาสักครึ่งเซน จากเส้นกลางนะคะออกมาสักครึ่งเซนแล้วก็มน เราจะแยกอยู่ ถ้าเป็นในตัวเนี่ยถ้าเราไม่แยกเนี่ยเขาจะ เรียบเกินไปนะคะเราจะแยกนิดนึง เขาจะแนบเกินไป ตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะ เนี่ยถ้าเราไม่แยก เขาก็จะแนบไปกับคอ เราจะแยกนิดนึง แยกช่วยให้เขามี ขึ้นมานิดนึง อันนี้จุดไหล่นะคะ ตัดมา1ช่อง2ช่องกะเอาค่ะ แยก ไม่ถึงครึ่งเซนนะคะ 0.3 ถ้าต้องการให้เขาเยอะก็ครึ่งเซนได้นะคะอันนี้ช่างแยกประมาณ 0.3 ให้เขามีนิดนึง2ช่องนะคะ1ช่อง2ช่อง แล้วก็แต่งนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็แต่งนิดนึงเขาจะบุ๋มบุ๋มไปนิดนึงค่ะก็แต่งให้เขาแบบกลมกลืนกัน ลองขึ้นคอดูอีกทีนึงค่ะ ชนตรงกลางพอดีนะคะเส้นกลางพอดี เขาก็จะขึ้นมานิดนึง ตามแบบเขาจะวางเป็นเชิงนะคะ เชิงวางได้นะคะสามารถดัดได้เลยเชิงลูกไม้ถ้านิ่มๆเนี่ย อันนี้ก็ตัด2ชิ้นนะคะชิ้นขวากิ้งเส้นนี้ ชิ้นซ้ายก็กิ้งเส้นนี้นะคะ สาบ ด้านหน้านี้เผื่อประมาณครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะสาบประมาณนี้นะคะ มีแค่สาบด้านหน้า ด้านหลังไม่ต้องนะคะ มาดูย้วย ย้วยจะช่างจะมีแยกไว้2แบบ แบบครึ่งวง กับแบบมากกว่าครึ่งวงนะคะ ลูกไม้จะเป็นเซาะ เซาะแล้วก็มากดทับนะคะเพราะว่าย้วยเนี่ย ลูกไม้จะหักไปไม่ได้ไม่นั้นก็เซาะลูกไม้นะคะเป็นแบบวงกลม ทบกระดาษมาค่ะ ตัดช่องละประมาณ1นิ้ว ประมาณ1นิ้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7ถ้าอย่างเงี้ยคือครึ่งวง ตรงนี้ทบนะคะเนี่ยทบ ประมาณเนี้ยตรงนี้ทบเป็นสันทบอันนี้เป็นกระดาษคู่นะคะ อันนี้คืออยู่กลางหลัง วางเป็นแนวผ้าเฉลียงนะคะตามแบบที่ขึ้นให้ดูเนี่ยแค่ครึ่งวง ช่างลองตัดเศษผ้าขึ้นให้ดูนะคะเนี่ย ด้านข้างเขาก็จะตรงอย่างเงี้ยคือครึ่งวง ก็จะได้ลอน ประมาณ2ลอนนะคะไม่เยอะ แต่ถ้าต้องการเยอะ เพราะว่าต่อแต่ด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นพวงก็สวยนะคะ ต้องการเยอะเราก็จะ เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึง ไม่ถึงกับ1วงนะคะ1วงจะเยอะเกิน ตรงนี้จะแยกอยู่ที่2นิ้วครึ่ง อันนี้จะมากกว่าครึ่งวงนิดนึง เราต้องการช่อ อยู่ตรงช่วงนี้นะคะด้านข้างเนี่ยไม่ค่อยมี ก็เน้นอยู่ช่วงนี้มากนิดนึง แยกมากกว่าตรงข้างนิดนึง เพราะเราต้องการช่อให้เขาลงอยู่แถวนี้นะคะ2นิ้วครึ่ง2นิ้วครึ่ง2นิ้วครึ่งเราต้องการให้เขาอยู่ตามนี้นะคะ ตามรูปที่ขึ้นให้ดูนะคะมากกว่าครึ่งวง ตรงนี้ก็2นิ้วก็พอค่ะ2นิ้ว อันนี้ด้านข้างนะคะ2นิ้ว อันนี้เขาจะมากกว่า ครึ่งวงครึ่งมา ได้แล้วเราก็แต่งชายค่ะ ใช้ด้านข้างเป็นเกณฑ์ ใช้ตรงปลายนะคะตรงปลาย ตัดคู่เลยนะคะ เป็น เวลาไปวางผ้าเฉลียง ตรงนี้เอว จะวางอย่างนี้เลยก็ได้ เป็นผ้าเฉลียง ผ้าเฉลียงก็ทบไปนะคะ เดี๋ยวจะวางแนวนี้ก็ได้ ตามก็จะได้ลอนเยอะหน่อยนะคะ ตามรูปที่ขึ้นให้ดู เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมา ให้ทำให้ดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ